ช่างอรัญจะไปไหนจ๊ะ
ไปตีกอล์ฟ
ไหนคะ ไม้กอล์ฟเพื่อช่างอรัญ
นี่ไง
อื้อหือไม้กอล์ฟช่างอรัญแปลกๆนะคะ
ครับ
อี พี ห้าสิบเอ้ย อี พี หกสิบ
ห้า
ห้าขีดหกหกค่ะ
ไม้
ไม้ตีกอล์ฟช่างอรัญ
ไปไปตีกอล์ฟครับผมไปตีกอล์ฟเป็นมีด
แถวไหนล่ะคะเนี่ย
เป็นมีดสองคม
มีสองคมอ่าดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆก่อน
นะครับ เป็นมีดสองคม
จ้ะ
นะครับ หวดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เป็นเฉพาะมีดนะครับแต่ด้ามนี่อ่า
ทำเองหาเอง
ทำเอง <laughs> หาเองแถวบ้านมันไม่มีไม้
ขายเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอ สี่ร้อยห้าสิบ
สองคมก็ยังสี่ร้อยห้าสิบก็ถือว่าถูกนะคะ
ครับหมูสองคมก็ช้า
ปกตินี่ก็ขึ้นอีกห้าสิบบาทค่าคมอีกด้าน <laughs> ใช่ไหมคะ
มันเอ่อ ก็เอาละสี่ร้อยห้าสิบพอแล้ว
ราคาย่อมเยาเนาะ
ไปไปหาด้ามตัวเองนะครับอันนี้ด้ามคันล่มผม
โอเค ถ้าถ้าเราเอาด้ามใส่ให้ก็คือขนส่งไม่ได้
ไม่ได้มันส่งยากมันช้ามันมันค่าส่งแพง
แล้วค่าส่งแพงมาก ช่างรันไปเลยค่ะ
นะครับไปตีกอล์ฟกัน
ดิฉันรู้แล้วไปตีกอล์ฟกัน
อ่า
เอาวันละนิดก็พอนะช่างรันนะ
เดี๋ยวมันจะหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวท่านลูกค้าก็จะ เดี๋ยวดิฉันเข้าไปดูก่อน โอ้มีดหวดใช่ไหมคะ
เหมือนมีดหวดเหรอครับ
อ๋อค่ะ
แต่นี่หญ้ามัน
ช่างรันไม่หลุดใส่ดิฉันนะคะ
ก็อยู่ห่างๆได้
ฮะ เนี่ยเนี่ยไว้ใจไม่ใช่ได้ค่ะช่างรันเนี่ยนะคะ ทำมาจากเหล็กอะไรคะช่างรันคะ
อันนี้เป็นเหล็กแหนบครับ
เหล็กแหน่แท้ คมนานคมจัดคมทนเหมือนเดิมนะคะค่ายนี้
อันนี้คม คมหมด
งั้นก็ไม่มีเหลือสิคะ
ไม่เหลือ <laughs> ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมันมันเป็นคมทั้งซ้ายทั้งขวา
ใช่แล้วถ้าไปโดนก้อนหินนะคะ
ก้อนหินก็บิ่นไปตามนั้น
อ๋อ โหลาบเป็นหน้ากองเลย
นี่หญ้ามัน ทึบไป
มันจะเข้าบ้านแล้ว
มันจะเข้าบ้าน
แม่ ขยันจริงๆช่างรันจริงๆต้องใส่
นั่นโดนละหนึ่งจุก
โดนอะไรคะ
โดนหิน
เดี๋ยวไปดูเขาเรียกนะบาดแผล
นิดหน่อย
ช่างรันทำไว้กี่เล่มคะเนี่ย
เอาเนาะอันนี้เพิ่งลองทำเล่มเดียวอยู่
เออ
แต่มี ถ้าอยากได้หลายเล่มสั่งที่โหลนี้ยังได้เลยครับ
โอเค ก็ให้ราคาเดิมนะคะสี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง
ให้ราคาเดิมครับ อันนี้ลองทำมาหนึ่งเล่ม
ซี โอ ดี อีก
ซี โอดียี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบ ชัด
คมเรื่องคมนะคมเหมือนคมมีดปกตินะครับ
ไม่เห็นได้ใช้แรงเยอะเลยเนาะ
ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ช่างร้านค้าท่านไหนสนใจก็ทำยังไงนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับ ทักมาได้ add ไลน์มา add ไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ได้ เพราะว่าบางท่าน add ไลน์ไม่เป็น
ก็โทรมาได้เลยครับตามเบอร์โทรศัพท์
เราก็จะจดที่อยู่ส่งให้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผม โอเคนะครับ ขอหวดต่อ
จ้ะทำไปเลยจ้ะ นี่โบกมือบ๊ายบายละ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับ อี พี หกสิบห้าขีดหกในวันนี้ค่ะ